สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์หาอยู่หากินตามประสา นะอยู่เวียดนาม วันอาทิตย์ เมื่อคืนก็มิได้เมาเด้โควิดมาก็กักโตกักเตอกิน ข้าวกันน้อยนึงมื้อนี้ก็สดชื่นสดชื่นนะ เช้ามาก็หาเอ็ดเลยกินแล้วบาดนี้ นะ เอ่อเมนูมื้อนี้ก็นี่แล้วนี่กำลังมาหาเก็บเบอร์ยานางนี่ นี่แล้วเบอร์ยานางนี่ฮะ เดี๋ยวเราแกงหน่อไม้ให้กินเด้มื้อนี้ แกงหน่อไม้ใส่ยานาง ไอ้เบอร์ยานางนี้ก็มาปลูกเองเลยนี่ปลูกตั้งแต่ต้นยังน้อยๆนี่ฮะ ฮะ ปลูกแต่ต้นยังน้อยๆวันนี้ได้กินตลอด นะมีระยะ หน่อไม้สดก็ได้เบอร์ยานางก็ได้ อืม ข้าแต่หนังเข้มแล้วบัดนี้แกงหน่อไม้ฮะ ข้าแต่หนังเข้มแล้วมาเก็บเบอร์ยานางเก็บมันหลายๆเนี่ยมันยังเข้มข้นเนาะ เก็บใบยานางเอาไปทำแกงหน่อไม้สำหรับวันนี้ นะครับ ก็อยู่ต่างแดนอยู่ ต่างประเทศอยู่เวียดนามช่วงนี้ เมื่อเมืองไทยไม่ได้นะติดโควิด นะ ติดปัญหาโควิด หกเดือนแล้วไม่ได้มือบานนะก็ขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดเมียอยู่เด้ นะ แต่ว่าเอ็นเลิเนาะมันก็เป็นกันทั่วโลกเนาะมีเหมือนเปลี่ยนแต่เฮาเด้ ก็เปลี่ยนไปทั่วแต่ว่าเออ เป็นเรื่องใดเนาะก็อยู่อยู่ไปอยู่ไปก่อน ถ้ามีโอกาสก็กลับไปหาฮะยามพ่อยามแม่หา ลูกหาเมียแล้วเนาะ ตามครอบครัวเอ้า เบอร์ยังไงเอ้าสวัสดีพอแล้วได้ถ้วยน้อยนึงเอ้า อันนี้ก็ต้นมะกรูดเออ ต้นมะกรูด เออตะโคกตะไคร้ นี่กระซ้ายบาทนี้กระซ้าย กระซ้ายแห้งคัก กระซ้ายแห้งหลายบาทนี้นะ เอาผักสวนโค นี่ก็ผักสวนโคโลกินได้นะผักสวนโค ก็ปลูกไว้เองแล้วนี่เนาะมีปลูกไว้เองเพื่อเราปลูกให้กินเนาะนะ นะ นะ นะเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอา เอาเอา เออ <coughs> คะน้าก็ได้บัดนี้คะน้าบัด มันมีไงคะน้าก็นะมัน เม็ดมันมีงามนะได้สามสี่ต้นนะ เออ เอาเอาเมื่อนี้ก็ได้สมาชิกผู้หนึงนะไอ้ อ่าเสียแปงนะ เสียแปงเพื่อเลยเอ็ดเพื่อเลยเอ็ดไอ้ <coughs> เอ็ดไอ้บวชไอ้เพื่อให้กินได้วันนี้ ไม่ธรรมดา เอาเอาโอเคโอเคเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวแกงมาไหมแล้วเอาถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อเอาโอเคโอเค